สวัสดีครับปรีดา ลิ้มนนทกุลนะครับ ได้ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ พอดีว่า ตอนที่ทำสไลด์ครับ ก็เครียดเล็กน้อยเพราะว่า ทำเสร็จเมื่อตอน 6 โมงเช้า แล้วก็ตอนนั้นก็มีไอเดียว่าดูไปดูมาแล้ว เราเอาไอ้ตรงนั้นตรงนี้ของสไลด์เพราะว่าไปเป็นวิทยากรพูดหลายที่เรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไม่ทันแล้วครับก็เลยเป็นสไลด์ก๊อปวางตัดแปะเลยนะครับ ของนายปีดาโน่นะครับ คราวนี้อยากให้ดูนิดนึงอันนี้มันเริ่มจากเราสร้างวิธีคิดก่อนปีดาโน่เนี่ยถ้าเราฟังดีๆเนี่ยมันเป็นชื่ออิตาลีนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับว่าปรีดาโนะ โนะนั่นโนะนี่เพราะว่ามันคือปรีดาอะไรของปรีดานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอเคไปเลยครับ อันนี้นะครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวโทษนะครับผมจะสับสนเล็กน้อยเอานี้ก่อนนะครับ ธีมวันนี้คือ Active Citizenship นะครับ เมื่อกี้นี้นึกสดๆคืออย่างนี้นะครับทุกท่านไม่ต้องมาฟังตามสไลด์อะไรมากนะครับนึกอะไรอยากจะบอกก็บอกนะครับเพราะว่าแบบคิดไปเรื่อยนะครับ Active Citizenship เนี่ย ผมมองว่ามันดียังไง เริ่มต้นจากที่ว่าผมได้ ในวันนี้ที่พูดเนี่ยครับ ความเป็น Active Citizenship เนี่ยคือทำให้ผมได้รู้จัก คือกรณีเจ๊อุ้ยปียนันท์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่าเราอยู่ใกล้บ้านกันตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว เพราะนั้นก็จะเห็นชีวิตเจ๊อุ้ยเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยว่าแกลำบากยังไงนะครับ เนาะ แล้วก็ไอ้ด้วยความที่ว่าเรามาเป็นต่างคนต่างดำเนินชีวิตกันแล้วก็มาเจอกันเนี่ยอีกรอบนึงเนี่ย พูดเหมือนคนรักเลยไม่ใช่นะ <laughs> คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้เป็น Fellowship Ashoka Fellowship เหมือนกันนะครับแต่ความเป็น Active Citizenship เนี่ยทำให้ผมได้รู้จักคุณปรเมศที่เมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วได้รู้จักอาจารย์เดชรัตน์ซึ่งเพิ่งพูดจบไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับเคยไปทานข้าวกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และน้องที่เป็นผู้ช่วยพิเศษ คุณเก๋เนี่ยก็รู้จักกันเพราะว่าความเป็น Active Citizenship เพราะว่าเราทำงานอาสาสมัครด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่เราเป็น Active Citizenship เนี่ยมันทำให้เรามีเพื่อน ที่สำคัญคือเป็นเพื่อนที่ดีๆด้วย เป็นเพื่อนดีๆนะครับ งั้นกลับเข้ามาเรื่องผมนะครับ ตอนประมาณอายุ 12 ขวบครับผมมักจะถามตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเอ้ยเราเกิดมาทำไมเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงบันได แล้วก็ ตื่นเช้ามากินข้าวไปโรงเรียนกินข้าวกลางวันกลับมา กินข้าวเย็นทำการบ้านหนีแม่ไปเที่ยวเตะบอลบ้างอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นขึ้นมา คือมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรามีความรู้สึกว่า เอ้ยเราน่าจะเกิดมาเพื่ออะไรบางอย่างแต่เราก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ตอบโจทย์พี่ปรเมศเนี่ยความเป็นการที่เราจะเป็น ทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยผมว่ามันเริ่มง่ายๆเลยที่เมื่อกี้พี่ปรเมศพูดว่าทำทันทีอะครับ เราต้องมาถามตัวเราเองว่าตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราเคยเจอขยะแล้วเราหยิบขยะไปใส่ถังขยะไหม เราเคย ลบกระดานหน้าชั้นเรียนให้คุณครูไหมเอาเรื่องง่ายๆแบบนี้ครับเราเคยไปยกสมุดหนังสือที่คุณครูอายุเยอะแล้วจะเกษียณแล้ว ต้องถือไมค์เราก็จะต้องแบกหนังสือกองโตสมุดกองโตเนี่ยมาให้เราแล้วก็มาแจกคืนเราเนี่ยเราเคยทำอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าสิ่งง่ายๆอย่างเงี้ยเราเคยทำหรือทำมากกว่านี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันฟูมฟักตัวเราขึ้นมาได้นะครับ ต่อเลยครับ อันนี้ก็เริ่มเข้าเรื่องนิดนึงแล้วเพราะว่า ได้ธีมมาเนอะว่าให้เป็น วันนี้ผมจะมาเป็นเหมือนกับ inspiration ตัวเองด้วยให้ทุกคนฟังนะครับอันนี้เป็นสภาพผมเวลากลับถึงบ้าน นี่ยังดีนะครับว่าทำงานปุ๊บเนี่ย ผมลดความตอน29นะก่อนหน้านี้เนี่ย อันนี้ยังได้เข้าบ้านนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยรถจะจอดอยู่หน้าบ้านแล้วหลับมันตรงนั้นเลย เพราะว่าทำงานชอบทำงานทำงานมากจนไม่มีแรงนะครับต่อไปเลยครับ ก็สภาพเมื่อกี้เนี่ยครับมันก็เลยมีอยู่วันหนึ่งที่หลับในบนรถนะครับแล้วก็รถก็เลยพลิกคว่ำนะครับ ทำให้กระดูกคอข้างหลังเนี่ยครับสันหลังเนี่ยครับเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะ โอ้ ทำให้กระดูกคอเนี่ยหัก แต่คุณหมอเก่งผ่าตัดได้ทำให้ผมเนี่ยรอดชีวิตมานะครับแต่การรอดชีวิตมาเนี่ยแป๊บนึงนะเก๋จำไมค์ให้หน่อยดิเก๋จำไมค์ให้หน่อย ฮัลโหลตั้งแต่หน้าอกจนถึงปลายเท้าผมเนี่ยใช้งานไม่ได้นะฮะ แล้วก็อันนี้คือสายปัสสาวะนะครับ อุจจาระก็ไม่ได้ต้องสวนนะครับ แล้วมือทั้ง10นิ้วเนี่ย ใช้ไม่ได้ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความพยายามในการจะฟื้นฟูร่างกายมือข้างนี้ก็จะกระดิกได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งขยับได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้ามาใกล้หน่อยเวลาผมพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยผมจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับงออย่างนี้นะครับเพราะมันไม่มีแรงนะครับแล้วก็พิมพ์คีย์บอร์ด ส่วนมือข้างนี้ก็จะใช้แรงจากข้อมือเนี่ยครับส่งไปที่นิ้วชี้นะครับแล้วก็พิมพ์แบบนี้ อย่างนี้นะครับ แต่ก็มีคนบอกว่าผมพิมพ์เร็วมาก พิมพ์เหมือนคนปกติเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราพยายามจะปรับตัวนะครับต่อไปเลยครับ ครอบครัว ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนที่เราแย่ที่สุดเนี่ยคนที่อยู่กับเราเสมอเลยนะครับก็คือครอบครัวเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนรักครอบครัวมากๆนะครับ detail ไม่ลงนะครับเดี๋ยวเวลาไม่ทันครับไปเลยครับ อันนี้ก็คือ เป็นมุมหนึ่งผมถึงบอกพูดมั่วๆแล้วครับคือเวลาผมโดนคำถามมากๆว่าทำอะไรทำอะไรบ้าง ทำไมทำเยอะจังก็เลยมานั่งเขียน เหมือนกับ framework ของตัวเองสีเขียวเนี่ย make money ครับไม่ต้องสงสัยนะครับปรีดาไปทำนู่นนั่นโน่นเลยเนี่ยทำได้ยังไงสีเขียวคือ make money สีฟ้าเนี่ยคือช่วยคนอื่นคล้ายๆเป็น CSR หรือว่าเป็น Social Enterprise คือว่าทำไปด้วยได้เงินกลับมาด้วยนะครับส่วนสีเหลืองอันนี้เป็นงานที่ พอผมมาเรียนปริญญาโทสถาปัตย์สาขาการจัดการออกแบบภายในเนี่ยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความเป็นนักวิชาการอยู่นิดๆเพราะเราชอบศึกษา เราอ่านเราศึกษาแล้วเราก็ค้นประเด็นปัญหาแล้วเราก็เข้าไปแก้ไขเพราะฉะนั้นความเป็นนักวิชาการก็จะยังคงมีอยู่ดังนั้น มันเลยมีโปรเจกต์จากหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้ผมทำด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นงานส่วนหนึ่งส่วนสีส้มๆเนี่ยอันนี้เสียตังค์อย่างเดียวครับนะครับไปต่อเลยครับ เมื่อกี้น้องวรรณสิงห์พูดแล้วว่า ตั้งบริษัท PVD Outsource Management นะครับไปเร็วๆนะครับคือเป็นบริษัทที่ เอาไว้ contact กับบริษัทเอกชนอื่น ที่เขาต้องการใบเสร็จนะครับ เพื่อที่จะทำกิจการด้านการพัฒนาอาชีพคนพิการนะครับโดยเราจะเอาความรู้ของเราเนี่ยเข้าไป consult เขา แล้วก็คิดรูปแบบกระบวนการโดยใช้ IT เป็น base ในการทำงานนะครับทำให้คนพิการสามารถทำงานที่บ้านได้ทุกคนนะครับแล้วก็สร้างรายได้คนพิการจำนวนมากนะครับต่อเลยครับ ตอนนี้เชื่อมโยงกับเมื่อกี้นี้ที่เป็นงาน volunteer นะครับก็คือเป็นไทยฟัดเราใช้ทีมคนพิการเนี่ย ทำ เขาเรียกเป็น database ให้กับทางไทยฟัด โดยใช้คนพิการ9คนโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน คือข้อมูลของผู้ประสบภัยเนี่ยมันต้องกรองก่อน ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนแล้วเอาขึ้นเลยไม่ได้เราต้องโทรกลับไป recheck ทั้งหมดเลยนะครับต่อไปเลยครับ เดี๋ยวผมไปเร็วๆนะครับอรุณเจ้าพระยาต่อเลยครับ ตรึงตราภูกระดึงนะครับ ลำพึงยี่เป็งนะครับต่อเลยครับ พอเลยครับเดี๋ยวพึ่งนะไม่ อันนี้ ตอนก่อนน้ำท่วมใหญ่ปี54อยู่ดีๆก็มีอารมณ์ศิลปินขึ้นมา แล้วก็ คิดออกมาว่าเอ้ยเราจะทำอะไรดีเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆมันก็เลยออกมาเป็นภาพวาดกาแฟ โดยใช้ทักษะ สมัยตอนป.6 ที่คุณครูเคยสอน บวกกับความที่ว่าเรา drawing นี่นั่นโน่นมาตั้งแต่สมัย เราทำงานนะครับเราก็ลองคิด solution ที่มันเหมาะกับความพิการ แล้วก็พยายามจะครีเอทีฟว่าใช้อะไรเป็นจุดขายดี เพื่อให้คือผมวาดรูปไม่สวย ถ้าจะให้คนมามองว่าท้องฟ้ามันสีฟ้า แล้วดอกไม้มันเป็นสีเหลืองเขียวแดง แล้วก็ ทะเลมันเป็นสีทะเลเนี่ยสงสัยจะไม่มีความสามารถ เพราะนั้นการใช้กาแฟเนี่ยมันตัดพวกนั้นทิ้งหมดเลย มันใช้ความรู้สึกอย่างเดียว แล้วเราต้องดีไซน์ภาพให้ มันมีบรรยากาศตามที่สีกาแฟเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วย ที่สำคัญคือภาพวาดกาแฟเนี่ย มันอยู่ในบ้านเลยนะครับ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราเผยแพร่แนวคิดนี้ไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีคนวาดอยู่แล้วเนี่ย ศิลปะเนี่ยมันจะกล่อมเกลาจิตใจคนเนี่ย ให้เป็นคนที่มีสุนทรียภาพได้ สามารถลดอารมณ์โกรธได้ สามารถมีสมาธิได้เนี่ยนะครับ โอ้ครับไปเลยครับ ภาพวาดกาแฟนั้นเนี่ย 65 ภาพเมื่อปี 54 ข้ามมาตอนต้นช่วงปี 55 ด้วยนะครับ54อะครับพูดผิดครับ65 ภาพได้เงินไป 355,000 บาท เพื่อบริจาคให้มูลนิธิ นั่นคือความเป็น Active Citizen ที่โดยเราไม่ต้องมีเงินเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดครับ ตอนน้ำท่วมใหญ่อะครับ ปี 54เนี่ย ผมได้ฟังข่าวว่า มี ผู้ประสบภัยในมือสองข้างมีถุงยังชีพ แล้วก็จมน้ำตาย แล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันสะเทือนใจมาก ผมก็เลยตั้งโครงการถุงยังชีพถาวรเพื่อการฟื้นฟูอาชีพผู้ประสบภัยต่อเลยครับ โดยใช้ภาพวาดกาแฟมาทำเป็นโปสการ์ดนะครับ ก็เนี่ยตะเวนไปทั่วเลยครับ ไปต่อเลยครับ จนไปเจอเพื่อนชาวต่างประเทศนะครับ แล้วก็เราก็ร่วมกันเพื่อไปเอาเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 400,000 เนี่ยไปลงพื้นที่ให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยปลูกข้าวปลอดสารพิษ คือไม่ใช้สารเคมีนะครับ ต่อเลยครับ อันนี้ก็ลงพื้นที่ก็กลายเป็นว่าเราที่เป็นคนพิการไปกับนักวิชาการ ไปอบรมให้เกษตรกรรู้ว่า ไม่ใช้สารเคมีทำยังไง คือ บ้ามากเลยเราไม่ใช่ชาวนาแต่เราไปสอนเขานะครับ ต่อเลยครับ แต่มันก็ล้มเหลวนะครับทำให้ต่อมาเลยเอ้ยเราไม่ได้คุณให้โทษเขาแล้วเราไปบอกเขาคุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา สุดท้ายก็เลยตั้งโครงการข้าวปันสุขต่อเลยครับ ด้วยการ บ้าอยู่คนเดียว เอาข้าวชาวบ้านมาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ขายใช้รถตัวเองนี่แหละ วิ่งขาย 5 ถุง 10 ถุงทำอยู่ปีหนึ่งครับ บ้าจนโอเคครับ ต่อไปเลยครับ นิดนึงครับ ย้อนไปนิดนึง ด้วยความที่ว่าเราทำแบบนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็น Active Citizenship เพราะนั้นทำให้เรามีเพื่อน บางคนเนี่ยฮะไปนั่งกินข้าวกับเขาเลย ไปส่งข้าวก็ไปกินข้าวแล้วก็ ต่อเลยครับแล้วก็ทำให้มีเขาเรียกว่าขยายความเป็นเราได้รู้จักคนดีมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่พี่เขา เลี้ยงเขาเรียกว่าฉลองวันเกิดตัวเองด้วยการซื้อข้าวด้วยเงินประมาณ 20,000 กว่าบาทเพื่อไปให้เด็ก ติดเชื้อเอดส์นะครับในที่ชลบุรีต่อเลยครับ แล้วก็มีแนวร่วมคือคนมาเป็น dealer เยอะแยะเลยนะครับต่อเลยครับ อันนี้ search ดูง่ายๆข้าวปันสุขนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับนี่เป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็สามารถต่อยอดให้ร้านต้นข้าวเนี่ยสามารถส่งข้าวออกนอกได้นะครับต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นร้านต้นข้าวนะครับเป็นสองสามีภรรยาที่น่ารักมากลาออกจบปริญญาโท ตรีโท จากพระจอมเกล้า ลาดกระบังแล้วก็พระนครเหนือแต่ทิ้งอาชีพโปรแกรมเมอร์ทิ้งเงินสองคนนี้เงินเดือนรวมกันประมาณเกือบ 80,000 นะฮะแต่ทิ้งทุกอย่างหมดเลยแล้วมาขายข้าวนะครับเพื่อต้องการจะช่วยชาวนาต่อเลยครับ อันนี้เราก็มีการจัดประชุมใหญ่ให้เกษตรกรกับผู้ค้ามาเจอกันที่ไทย PBS นะครับต่อเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับต่อเลยครับ บรรยากาศนะครับต่อเลยครับ บรรยากาศครับต่อเลยครับอันนี้ก็แนะนำโครงสร้างเรื่องราคาที่สมเหตุสมผลนะครับต่อเลยครับ อันนี้ก็มีเป็นการ เวทีใหญ่ที่ เหมือนเดิมเราก็ไปพูดให้ชาวนา300คนฟังที่ชัยนาทนะครับต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกออเดอร์หนึ่งที่เราได้ repeat order จากการที่มีผู้ป่วยไปฟังคุณหมอประมาณเกือบ1,000 คนนะครับแล้วเราก็ขายข้าวเดือนหนึ่งประมาณ2ตันนะครับต่อเลยครับ อันนี้เป็นเราผมไม่ใช่นักวิชาการเกษตรนะครับแต่ว่าตอนที่ลงพื้นที่1ปีเต็มเนี่ยทำให้พบว่ามี15ปัจจัย ที่ส่งผลต่อ คำว่า ข้าวไร่หนึ่งมันได้กี่ถังนะครับ ข้อที่แบบสะเทือนใจมากเลยคือข้อที่10กับข้อที่11นะครับ รถเกี่ยวข้าวอ่ะดีหรือเปล่า กับคนเกี่ยวข้าวมีฝีมือแค่ไหน เราพบว่า2ปัจจัยนี้ทำให้ข้าวตกอยู่บนท้องนาเนี่ย 20% ถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยโอ้โห 1-3% นี่ก็ซีเรียสแล้วอ่ะไอ้นี่มัน 20% เลยครับ ผมไม่รู้ว่าราชการไปอยู่ที่ไหน ไม่ทำอะไรที่มันควรจะทำนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าแก้ทุกจุดเนี่ยเราอาจจะได้ข้าวที่หายไป 40-50% ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอบอกว่าชาวนาเนี่ยเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยเก๋ถ้าชาวนาบอกว่าคุณได้60ถังจริงๆไม่ใช่ก็จะปลูกได้ตันหนึ่งก็ได้ แต่มันหายไประหว่างทางนะครับอันนี้เป็นโครงงานที่แบบคิดเร็วๆเมื่อคืนนี้เองเพราะว่าอยากจะมีไอเดียใหม่แต่ว่ายังทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ากำลังเริ่มคิดจะทำแล้วจะหาแนวร่วมคือเอาข้าวปันสุกมาเปลี่ยนเป็นเพื่อนปันสุขแล้วก็จะหาออเดอร์ล่วงหน้า6 เดือน1 ปีนะครับขึ้นมาโดยใช้วิธีคิดว่าให้ได้ประมาณ 10,000 ตันนะครับแล้วก็สร้าง10 ชุมชนชุมชนละ1ตัน 1,000 ตัน แล้วก็หาผู้ประกอบการประมาณสัก5รายเนี่ย มาร่วมกันทำนะครับแล้วก็ส่งข้าวเนี่ยจาก คือเอาข้าวจากชาวนาไปสีเสร็จเรียบร้อย packing ปุ๊บแล้วก็ไปส่งถึงบ้านผู้บริโภคนะครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่จะแบ่งปันว่าเวลาคุณคิดอยากจะทำอะไรเนี่ยให้เขียน framework logic หรือว่า process ขึ้นมาก่อนแล้วคุณจะทำได้ดีนะครับต่อเลยครับ อันนี้ thesis ผมนะครับไปเลยครับ ไปเลยฮะนิดหนึ่งครับคนพิการนำเสนอนะครับนี่ข้ามไปอีกโปรเจกต์นึงนะครับคือผม hyper นิดนึงไปเร็วๆนะครับคนพิการในประเทศไทย 100% เนี่ยกลุ่มที่เรียนรู้ได้ มีอยู่ทั้งหมด 73% ก็คือคนพิการทางด้านร่างกายสายตาแล้วก็หูนะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอให้กับผู้ประกอบการนะครับไปเลยครับ ไปเลยครับข้ามเลยดีกว่าไปเลยครับเวลาเหลือกี่นาทีครับ หมดแล้วเหรอครับ หมดแล้วเนอะไปเลยครับ ไปเลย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  ไปแล้วข้ามเลยข้ามเลย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีอะไรแล้วไปอีกไปอีก นี่ย้อนหน่อยย้อนหน่อยอีกนิดนึง อีก ย้อนอีกนิดนึง อีกนิดนึงไม่ย้อนเดินหน้าเดินหน้าพูดผิด เดินหน้าเดินหน้า ย้อนอีกนิดนึงไม่ย้อนอีกพอแล้วนิดเดียวนิดเดียวครับ เดี๋ยวจะไม่ได้พูดคือ เป็นคนพิการรุนแรงก็เลย ทำเรื่องพัฒนาอาชีพคนพิการนิดเดียวนะครับก็คือว่า ผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้ เพราะว่าเราเป็นแค่ เขาเรียกว่าเฟืองหรือว่ามดปลวกตัวเล็กๆเท่านั้นเอง การที่เราจะทำอะไรเพื่อขับเคลื่อนสังคมเนี่ยเราจะต้องทำกับคนอื่นด้วย โครงการนี้เป็นโครงการที่ มันมีกฎหมายเขียนไว้อยู่แล้วว่าผู้ประกอบการที่ มีพนักงานเกิน100คนเนี่ยต้องจ้างคนพิการ1คน ถ้าไม่จ้างคนพิการเนี่ย จะต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ300คูณ300 บาทคูณ365 วันเท่ากับ 109,500 บาท ยกตัวอย่างเซ็นทรัลที่นี่เลยครับ จะต้องรับ คนพิการถ้าจำไม่ผิดประมาณ500คน ถ้าไม่จ้างเนี่ยต้องจ่ายเงินประมาณ50 ล้านเนี่ยเข้ากองทุนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เรานำเสนอรูปแบบ ที่มันดีก็คือเราทำโครงการจัดฝึกอบรม คนพิการนะครับให้กับเซ็นทรัลให้กับผู้ประกอบการได้ทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามันมีความต้องการในตลาดที่ต้องจ้างคนพิการเนี่ย 53,000 คนนะครับ เป็นเงินประมาณ50,000 ก็ 5,000 กว่าล้าน แล้วเงินนี้มันเข้ากองทุนไปเลยดื้อๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนเรามาช่วยกันเนี่ยกฎหมายบังคับอยู่แล้วสามารถทำประโยชน์อะไรก็ได้ให้คนพิการก็มาช่วยกันนะครับไปเลยครับ อันนี้ผลจากการทำงานด้านพัฒนาอาชีพความพิการก็เลย ทำให้ได้ Ashoka Fellowship ของปีปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนต่อเลยครับ มีเพื่อนก็คือคุณวันกนกแล้วก็คุณวิโชคศักดิ์ด้วยที่เราได้พร้อมกันในปีนี้นะครับ ต่อไปเลยครับ ก่อนจะจบครับ ขอนิดนึงครับว่าตอนที่ผมเข้าสู่กระบวนการอโชกาเนี่ย ผมชอบทุกคำถามเลย แต่มีอยู่คำถามหนึ่งเนี่ย ที่มันอาจจะมากกว่าความเป็น Active Citizenship นิดนึงก็คือว่าผมถูกถามว่า คุณเนี่ยได้สร้างสิ่งใหม่ไหม แล้วคำถามยากมาก เขาถามว่าก่อนที่พิการ แล้วก็พิการแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเอง แล้วจนปัจจุบันนี้มาทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ย คุณทำอะไรใหม่ให้สังคมบ้าง เอาทุกช่วงเลยนะครับ ก็เลยนั่งนึกอยู่พักใหญ่เลยถึงจะตอบได้ คราวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่ก่อนจะจบเนี่ยจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันจะมีแรงเสียดทานเสมอ ขอพูดในฐานะที่เป็นนักจบฟิสิกส์แล้วกันนะครับปริญญาตรีก็คือว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะมี2อย่าง เขาเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจน เวลาเราจะดันของนะครับ ไปข้างหน้าเนี่ย เราจะรู้สึกไหมครับว่า ออกแรงครั้งแรกเลยมันจะหนักมากเลย มันจะรู้สึกว่ามันไปยากมากเลย แต่พอมันผ่านตรงนั้นไปแล้วเนี่ย มันจะไปได้เรื่อยๆ เหมือนเราดันรถนะครับ ครั้งแรกมันจะออกแรงเยอะมาก ตรงนั้นเนี่ย เราเรียกว่าแรงเสียดทานสถิต แล้วพอมันไปได้แล้วเนี่ย มันจะคือแรงเสียดทานจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ทุกคน รู้ตลอดเวลาว่าณสไลด์หน้าสุดท้ายเลยครับ เรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องเจอกับแรงเสียดทานเสมอ เราต้องอดทนกับแรงเสียดทานนั้น แล้วพอไปได้แล้ว นอกจากเราจะพ้นแรงเสียดทานไปได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ